สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยสาขากาญจนบุรีบ้านอาจารย์เหอกู่ นะครับ วันนี้ก็จะสัมภาษณ์คุณ
จิรวิทย์เลี้ยงลอยเลิศครับอายุสี่สิบเก้าปีครับ
เอ่ออยู่ที่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเอ่อมาปรับสมดุลร่างกายที่ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยสาขากาญจนบุรีเนี่ย ด้วยโรค
เบาหวานครับ
เบาหวานเป็นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นมาสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วการดูแลยังไงทานยายังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีการทานยาเช้าเย็น
ครับ
ครับแต่ปัจจุบันนี้ก็หยุดยามาได้สามเดือนแล้วครับ
หยุดยามาได้สามเดือนแล้วแล้วผลตรวจน้ำตาลเป็นไงบ้างครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีครับ
อยู่ในการปกติโดยไม่ได้ทานยาเลย
โดยไม่ได้ทานยาเลย
นะครับแล้วครับ
ดีกว่าตอนที่ทานยาด้วยซ้ำไป
ครับแต่ที่นี่เราก็ไม่ได้ให้ทานยานะครับ
ครับใช่ครับ
ครับอันนี้เราก็จะตรวจค่าผลน้ำตาลเป็นระยะรวมทั้งค่า เอช บี เอ วัน ซี ซึ่งเป็นค่าที่จะดูเรื่องของผลการสะสมของน้ำตาลในตับย้อนหลังสามเดือนอันนี้ก็ได้ตรวจมาแล้ว
ครับ
เป็นไงครับผล
ผลออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ
ปกติเหมือนคนปกติเลย
ครับใช่ครับ
ครับผม